ผู้การทัพเรือภาคที่ 2กำลังพล 1,200
เมื่อลง ยกอก อึบ เมื่อลง การทัพเรือภาคที่ 2 เป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือ ลำดับที่ 545 พลเรือโทนเรศ วงศ์ตระกูล รองเสนาธิการทหารเรือเป็น ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 ทั้งนี้ตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2567 เป็นต้นไป 2562 มาตรา 25 กำหนดให้ ผู้บัญชาการที่ 2 ส่งมอบการบังคับบัญชาให้กับ ผู้บัญชาการทัพเรือ 2 ท่านใหม่ต่อไปครับ
ที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ผมเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือ และให้พลเรือโทนเรศ วงศ์ตระกูล รองเสนาธิการทหารเรือ ภายหลังสำเร็จการศึกษาแล้ว ท่านได้ปฏิบัติงานในกองทัพเรือด้วยความวิริยะวางใจให้ดำรงตำแหน่งที่สำคัญอย่างต่อเนื่อง โดยมีประวัติการรับเรือหลวงตากใบ นายทหารฝ่ายเสนาธิการประจำเสนาธิการทหารเรือ ประจำผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือนักในกรมยุทธการทหารเรือ ผู้บัญชาการฐานทัพเรือกรุงเทพเซีย ผู้สังเกตการทางทหารในกองกำลังสังเกตการสหประชาชาติ ประจำชายแดนอิรักคูเวต โดยล่าสุดท่านได้ดำรงตำแหน่งรองเสนาธิการทหารเรือ ซึ่งจะเห็นได้ว่าท่านเป็นการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 2 ที่จะสืบสานการเช่นเดียวกับที่ท่านได้ให้ความร่วมมือในการปฏิบัติงานกับผม ทั้งนี้ผมมั่นใจว่าทัพเรือภาคที่ 2 การบังคับบัญชาให้กับพลเรือโทนเรศ วงศ์ตระกูล ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2567
ไม่ได้เชื่อครับ
ผมอำนวยการ ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 2 และการบังคับบัญชา ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 เป็นต้นไป
ท่านที่เชิญไปครับ ทัพเรือภาคที่ 2ตรงหน้าบัญญัติ ยกอก อึ๊บ มือลง ครับลำดับต่อไปก็จะเป็นของที่ระลึกจากทางสชนภาค 2ครับ ตรงหน้าปัญญา ยกอกอึบ เมื่อลง ครับสำหรับพิธีวันนี้ก็เสร็จแล้วเราต่อไปท่านผู้บัญชาการจะได้กราบลาเพื่อใจครับ